การเตือนสติก่อนที่จะขบฉันโดยการพิจารณาอาหารให้เห็นความเป็นจริงทำไมเช่นนั้นมันจะเป็นการขาดสติกินแบบเล่นๆ จะมีการกินที่ไม่สุภาพกินไปเละเถะกระเด็นกระดอนกินด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพลินในรสชาติกินโดยไม่มีความระมัดระวังแปลว่าขาดสติและอย่าเถียงนะอย่าเถียงพระพุทธเจ้าต้องตรวจดูตัวเองครเคยไหม ที่จะฉันโดยการปล่อยอารมณ์ใจลอยคิดถึงเรื่องอื่นๆกินแบบลวกๆใจคอไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวหรอกกระดีกระดาไปตามรสชาติไปตามอาการของอาหาร แต่กินดีก็แอบปีปื้อเพิมปิติดีใจกินไวเกินก็ไม่รู้รีบเกินรีบกิน,กนมีความโลภอยู่ในขณะกินด้วยกลัวจะกินได้น้อยยิ่งกินหลายคนด้วยเหมือนจะต้องแย่งกันกิน จะกินได้น้อยเลยต้องรีบเที่ยวรีบตื่นไวๆเราจะได้กินมากกว่าคนอื่นตัวอย่างเหล่านี้ล้วนแต่ที่เรียกว่านิสัยไม่ดีทั้งนั้นมันปลูกฟังไว้ตั้งแต่เรื่องตรงนี้และเรื่องที่จะกินนี่แหละไปก่อวอดก่อตัวไว้ตั้งแต่เล็กๆเ,เด็กๆ ตอนเล็กตอนเด็กพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็อาจจะตำหนิติเตือนตักเตือนไม่ให้ทำก็จะยังเถียงไม่เป็นก็ยังพอว่าได้น่อยแต่พอโตไปแล้วนี่เป็นผู้ใหญ่นี่ไม่มีใครไปติตำหนิติเตียนแล้วเขาถือว่าหากินได้เองแล้ว ไปว่ามันเดี๋ยวมันจะโกดไปสอนมันโอ้เขาจะว่าเขารู้มากกว่าเราเขาโตกว่าเราเขาเก่งกว่าเราจะไม่มีใครเตือนเลยไม่มีใครเตือนมันก็จะติดนิสัยนั้นไปผิดก็ไม่รู้เพราะไม่มีใครเตือนนะไม่มีใครบอกว่าจะต้องทำยังไงไอ้ที่ทำอยู่นั้นมันดีแล้วเหรอ ก็คอยรอฟังอยู่เหมืนกันถ้ามันผิดต้องมีคนว่านี่แต่ไม่มีใครว่าเราเลยอืมเขาไม่ว่าเขาไม่กล้าว่าเขากลัวแกจะโต้จะเถียงกลัวฝีปากแกอืมกลัวอารมณ์แกเขาเลยช่างมันเถอะพอช่างมันเถอะมันก็เลยนั่นแหละ ไม่เป็นที่รักของมนุษย์ด้วยกิริยาอาการกินคนนี้กินตะกะบูมมาไม่อยากจะกินด้วยไม่อยากจะกินใกล้ไม่อยากจะให้มากินอะจะเชิญไปในงานต่างๆก็อายเขาว่ากินไม่สุภาพไม่เป็นที่รักของมนุษย์ด้วยตัวอย่างแบบนี้ จริงคนก็คงไม่มีใครชอบอะ่ะเ,ออเขานั่งกินกันเงียบกิบแล้วลองมีคนสักคนหนึ่งไปทําตามอาเภอใจเคี้ยวดังจับจับซดโพดพาดขึ้นมาเข้าในวงนั้นอะ่ะเออในโต๊ะนั้นอะ่ะผู้ดีก็มักจะไม่ว่าใครซะด้วยดีก็เงียบโอ้ไอ้นั่นมันไม่เคยได้รับการอบรมสั่งสอนมันก็คงจะตะก,กาตะการไปใหญ่ แต่นี้เขาก็จะจําไว้ละเนี่ยไม่เป็นที่รักของมนุษย์นะจะจำไปแล้วถ้าไปงานแล้วไปเจอไอ้หมอนี่นะอย่านั่งโต๊ะเดียวกับมาเนออย่าให้ร่วมโต๊ะเนอไม่เป็นโซกเนี่ยไม่เป็นที่รักของมนุษย์หมายถึงอย่างนี้ไม่ต้องมองไกลฝึกหรือว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยคือจากเรื่องเหล่านี้แนหะดูเรื่องกินเป็นยังไง เรื่องอยู่เป็นอย่างไรกุติสกกระบกไหมจีวรศกกระบกไหมรองเท้าศกกระบกไหมเนี่ยดูเรื่องนี้แหละถว่าจะเป็นที่รักของมนุษย์แล้วจึงจะเป็นที่รักของเทวดาเช่นเดียวกันเทวดากับมนุษย์นี่มีความใกล้ชิดกันรู้ถึงสิ่งที่ดีและชั่วของกันและกัน พรเทวดาไม่รักกันเป็นไงเอา้าไม่รักคนแล้วเป็นไงอะคนไม่รักกันเป็นไงก็อยู่ห่างอยู่ไกลไม่สูงสิงด้วยเทวดาก็เหมือนกันเขาก็ไปอยู่ห่างไกลไม่สูงสิงกับมนุษย์มนุษย์ที่ไม่สุภาพหนีเมื่อหน,นีก็อุย้ยจะอ้อนวอนจะบวงสรวงจะบอกกล่าวอะไรจะขออะไรจากเทวดา ขอไปเถอะเขาไม่ได้อยู่ใกล้แกไงแกนิสัยไม่ดีแกไม่สุภาพเขาเลยไม่ได้ยินหรอกเขาไม่สนใจว่าแกจะมาขออะไรแต่เขารู้ละมนุษย์ชนิดนี้ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องสงเคราะห์เพราะประพฤติกายวาจาใจไม่สุภาพจึงไม่เป็นที่รักของเทวดา มันมีเหตุผลซึ่งกันและกันไม่ใช่เรื่ององมงายไม่ใช่เรื่องเพ้อเจอ้อแต่มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องจริงที่วันนียเราอยู่ใกล้กันกันกบพวกหนึ่งพวกกายทิพย์พวกนี้เป็นพวกจาตุมหาลาชิกานังเทวดาชั้นที่หนึ่งเหตุที่อยู่ชั้นที่หนึ่งก็เลยใกล้กับมนุษย์ไนงะสูงกับมนุษย์ไปชั้นเดียว ชั้นเดียวถ้าอยู่สูงไปสองชั้นแก่ไกลมนุษย์ออกไปหน่อยชั้นสามชั้น4ี่ชั้นหชั้นหกก็ไกลออกไปเรื่อยๆการที่ชั้นสูงๆจะมาสงสิงกับมนุษย์ที่อยู่ต่ำเนี่ยจะมีน้อยลงแต่ที่มีอยู่ส่วนมากเลยอยู่ใกล้ชิดกันรู้เห็นการเป็นอยู่รู้ใสนี้รู้ถึงนิสยัยจิตใจกันและกันคือชั้นจาาตุกมหาราชิกานัง อันมียักษ์ที่เรียวกว่ามนุษย์เรียกว่ายักษ์ก็คือเทวดาพวกหนึ่งมีพระราชาของเขาเหมือนกันชื่อว่าเวทสวรรค์ไม่ใช่เวศสุวรรณนะไม่ใช่สุวรรณสุวรรณแปลว่าทองบาลีมานะั่นคือเวศสวรรค์ เรียกพวกยักษ์ยักษ์กผู้ชายเรียกยักษ์สายักษ์ผู้หญิงเรียกยักษสียักษ์สายักษสีเหล่านี้ที่มีอนุภาพมากเป็นเทวดามีร่างกายสวยสดงดงามแต่ถ้าจะปรากฏในสายตาของมนุษย์เพื่อให้มนุษย์ยำเกงต่อบาปจะมาในลนักษณะมีเขี้ยวงงง,ง แต่บ่งบอกให้รู้ว่าฉันมีอันดับเป็นเทวดาก็จะตรงเห็นตรงเครื่องทรงนั้นแหละว่ามีการใส่ฉลององค์ทรงเครื่องมีเพชรมีพลอยระยิบระยับนั่นแสดงว่าเป็นยักษ์ชั้นสูงชั้นจาตุมชั้นจาตุม จตุมาหาลาชิกาจริงๆจตุจตุแปลว่าสี่มีเทวดาอยู่สี่พวกที่อยู่ในชั้นนี้เลยเรียกชั้นที่ว่าเทวดาสี่หมู่สี่พวกเนี่ยจตุมาหาแต่คนเอามอม้ามามาอ่านควบกันกระตอเต่าสระอุมันก็เลยเป็นการจาตุมจาตุมนะแต่จริงๆก็จะอ่านผิดอยู่ล็อกเป็นพวกจตุ มหาราชราชิกานังเออรู้มันรู้มันจริงมันจะได้ไม่ว่าเพอเจอจะได้ไม่ว่างมงายความเป็นอยู่ของจักรวาลเป็นอย่างนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้โดยลักษณะพวก พวกนั้นมีความเป็นอยู่คือกายทิพย์พวกมีตาทิพย์ก็จะเห็นกันพวกตาทึบก็จะไม่เห็นจะเห็นแต่ของที่ทึบๆด้วยกันคนก็จะเห็นคนกันและละเอียดกว่ากายของคนนี่ไม่เห็นละอันนี้ก็จะมี เวทสวรรค์ดูแลรักษาโลกใบนี้เขาจัดหมูจัดพวกกันว่าพวกนี้ให้ไปอยู่ทางทิศเหนือ,อส่วนทิศใต้เป็นพวกกลุ่มพันธุ์ คล้ายๆยักษ์พวกที่มีอันทะโตเท่าหมอ้ออันทะลูกอันทะนี่แหละไข่นี่แหละใหญ่เดินคับขามันเ,เดินเดินขาโกงกุมพันไปว่าหมอ้ออะไรเหลือหมอ้ออันทะมันอืม ใหญ่เหมือนหม้อก็จะมีร่างกายขึงขังแต่เครื่องทรงทั้งหลายจะไม่ได้งดงามเหมือนเหมือนทางเวทสวรรค์อย่างนันนะแต่จริงๆแล้วด้วยความเป็นทพิปในหมู่ในพวกของพวกเขาเขาเป็นเทวาดาเป็นเทวาดาชั้นที่หนึ่งพวกมีอนุภาพเป็นเทวาดาจริงๆเขาก็งดงาม มีลักษณะเหมือนพระอินทั่วทั่วไปไนงะบริวารของเขาเหล่านี้ล้วนแต่ชื่ออินอย่างของเราเรียกว่าคนไนงะประชาชนเนี่ยแต่เขาไม่เรียกของเขาว่าประชาชนคนทั่วๆไปนะเ,เขาเรียกพระอินมีพระอินเป็นบริวารนะเหมือนกับทับบนโลกโลกเราก็คือพระราชาพระราชามีประชาชนเป็นบริวาร ของเขาก็มีพระอินเป็นบริวารยักษ์หัวหน้ายักษ์พระราชาแห่งยักษ์คือเวสสวร์เวสสวร์มีพระอินเป็นบริวารบริวารของเทวดาเหล่านี้ล้วนแต่เรียกว่าอินไม่มีคําว่าพระเลยนะอินองค์อินอ นี่หลายคนก็นอาจจะเข้าใจว่าองค์อินหมายถึงท้าวสักกะอีกอืไม่ใช่และวถ้าจะว่าจริงๆเนี่ยอินคือนั่นแหละประชาชนของเทวดาทั่วไปเรียกพระอินอเรียกอินไทยมาเติมพระพระอินอินทระเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าอินทระทั่วๆไปในเมืองมนุษย์คนเอามาตั้งชื่อ นายอินทิศตะวันออกเป็นพวกทัตรศเป็นพวกคนทันเทวดาที่ดีดสีตีเป่ามีศิลปะในการแสดงต่างๆทั้งหลาย ดาราถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์นี่จะมาเป็นพวกดาราเขาเก็เอะไรด้วราท้นี้มาจากดาวก็คือมาจากสวรรค์ลงมาเกิดเลยมีองค์ขาพยพงดงามนิสัยงามจิตใจงามรูปงามถ้าอย่างนี้เลยคะ่ะเป็นพวกดารา แต่ถ้าว่ากายงามแต่นิสัยจิตใจไม่ได้งามอันนี้ก็ไม่ใช่ดาราอาจจะมาจากที่อื่นนะนะอาจจะคนมาสู่คนมีความสวยก็จริงแต่สวยอย่างเดียวคือรูปสวยแต่ถ้าดาราแล้วก็จิตสวยด้วยกิริยญญาอาการทั้งหลายสวยด้วย ถึงจะดารามาเกิดเทพธิดาเทพพุุรมาเกิดแต่ถ้าดารากายสวยกายงามแต่ลามกอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดารามันม,ม,นมีมันมีแยกโอ้แยกละเอียดม,มีเหตุมีผลแยกตาม,มเหตุผลจริงๆนะ ส่วนใหญ่พวกนี้จะมาจากทัตตรทิศทัตทตรถนี้เขาให้อยู่ทางทิศตะวันออกของโลกมนุษย์เนี่ยเหมือนว่าแบ่งโซนกันสี่ภาคแบ่งโลกใบนี้เป็นสี่ภาคแต่ละภาคมีเทวดาสี่หมู่นี้อาศัยแต่จริงๆเขาไปได้ทั่วนะไปได้ทั่วทั้งหมดแหละเป็นแต่ว่าภูมิลำเนาว่างนั้นเถอะ ผมอยู่ลาวนาวของทิศตะวันออกนี่เป็นพวกคนทันทิศเหนือเป็นพวกเวสวร์พวกยักษ์ทิศใต้เป็นพวกกลุ่มพัน์ทิศตะวันตกเป็นพวกหน้าพวกนาคะพวกวิรูปักเขาเขาเรียกวิรูปักมีเท้าวิรูปักนันน่ะเป็นหัวหน้า บรรดาบริวารต่างๆทั้งหลายหนักทั้งหลายจริงๆก็ล้วนแต่ชื่ออินอนีกกันแหละแต่นี่เมืองไทย,ยมนุษย์เราเนียนาคถ้าว่าพญานากนาก็คือต้องเป็นราชาของนาคนะพญานะแปลว่ากษัตริย์นี่แหละหัวหน้าแต่นี่เป็น,นานักทั่วไปก็คือบริวาร บริวารที่มีอนุภาพมากพวกนี้เป็นเทวดาพวกที่จะเป็นนาคที่เป็นเทวดาก็มีอนุภาพมากก็เป็นพวกวิรูปักที่ต่ำลงมาก็มีกินกบกินเขียดเป็นอาหารอาศัยอยู่ตามข้างทางทั่วๆไป,เ,ปเอราปะทะเอ พวกกินมดแดงเป็นอาหารยงูเขียวเนี้ยอนุภาพน้อยอยังไม่ใช่เทวดาเออเป็นนาคอยู่ในชั้นเดรลฉานเป็นนาคในชั้นเดรลฉานยังไม่ใช่เทวดาเออ,อพวกที่ปลอมแปลงเป็นมนุษย์ได้เป็นคนได้พวกนี้มีอนุภาพมาก จะอีกพวกหนึง่งพวกที่ปลอมแปลงไม่ได้ก็มีแปลงกายแปลงร่างไม่ได้ก็มีเหมือนคนเราเห็นไหมถ้าจะงงจะสงสัยก็นึกถึงคนเหล่านี้แหละนึกถึงสมัยพุทธกาลชัดดีอรหันหลายรูปหายตัวได้แปลงกายได้ทั้งที่กายเนื้อกายหยาดนี่แหละกินข้าวนี่แหละกินจำปาตีแปง้งปิ้งกินกระลำใจนี่แหละ จะหายตัวได้แฮพระโมคคลาภาษสาริบุตรพระอนุรุทธะพระกิมพิระพระพักคุพระกัจสปะเหล่านี้อารหันตสาวกในสมัยพุทธกาลล้วนแต่แปลงกายได้ได้รับชนะพิญญาอภิญญาหกทั้งทงที่เดินดินโดนไฟก็พอง เหงื่อแตกเหงื่อแตนเหม็นเหงื่อเหม็นสาบเหมือนกันต้องอาบนะ้ําแต่คุณสมบัติพิเศษของมนุษย์เหล่านี้ที่มีกายหยาบแต่มีอนุภาพหายตัวได้แปลงตัวได้เดินบนผิวน้ําเหมือนเดินบนดินได้มุดลงไปในดินเหมือนกระดาในน้ําได้เดินบนอากาศเหมือนกับเดินบนแผ่นดินได้เนี่ยมีอนุภาพเป็นมนุษย์ที่มีอนุภาพ แต่หิวลงมาเหาะเสร็จอะไรเสร็จก็ลงมากินข้าวลีนะหิวว่ะเออก็หายว่ะเออไปเดินเหยียบน้ำอู้น้ำํำว่ะต้องต้องบ่งออกแทงออกเหมือนกันเนี่ยถ้าจะงงจะสงสยัยแค่นึกถึงมนุษย์ชนิดนี้มนุษย์ที่มีฤทธิ์มีอนุภาพทั้งที่กายหยา,กาย,า,ก,า,ยากายเน่ากายเหม็นนี่แหละต้องเผาทิ้งนี่แหละแต่มีคุณสมบัติพิเศษอีกหลายๆายอย่าง ทายจิตรู้ใจคนอื่นอะไรเงี้ยนะเอ,อแล้วแต่นั่นแหละที่เรียกว่าความรู้ที่ยิ่งขึ้นเขาเรียกอภิญญาแม้กระทั่งคนที่มีกายยากยังมีได้เพราะฉะนั้นเทวดากายทิพย์ก็มีเหมือนกันก็มีเหมือนกันมีชั้นเหมือนกันพวกที่มีชั้นสูงๆก็ทําได้แต่พวกเกตตาลงมาก็ทําไม่ได้มนุษย์ก็เช่นเดียวกัน มนุษย์ที่เพ้อเจอ้อขาดสติไม่ได้เคยเจริญสติไม่ได้เคยเจริญสมาธิก็จะไม่มีอนุภาพกินอยู่แบบต่ำๆเป็นเหมือนปีศาจคุกฝุ่นอย่างนั้นะเออทั่วๆไปไม่ได้คิดอะไรมากมายนี่ก็กินหว่วงก็นอนอค่นั้นแหละ นะถ้าเราได้รู้จักเหล่านี้กว่ารู้จักพบภูมิที่ชัดเจนเราจะได้อยู่โดยไม่ดันเดาหายสงสัยหมดสงสัยในจักรวาลในพบในภูมิที่เป็นอยู่ไม่ใช่รู้จักแต่ตัวเราตัวกูเท่านั้นไม่ได้รู้แต่ตัวเองว่าเออฉันอิ่มหรือยังฉันง่วงหรือยัง ท่นจะไปลืล่นเลอสนุกสนานตรงไหนดีแค่นี้แหละพอแล้วม,มีตังค์ก็ไปเปลี่ยนเสือ้อเปลี่ยนรองเท้าแค่นี้พอรู้จักแค่นี้น้อยไปไม่พอหรอกตลอดชีวิตโอ้โหเวลาที่เหลือเอาไปไหนอะปล่อยให้เปล่าประโยชน์ไปเสีย ไม่ได้เอามาฝึกสติเมื่อไม่ฝึกสติมันก็ไม่เกิดปัญญาไม่ได้ฟังความจริงจากใครๆเพราะมันฟังแต่เพลงเพลงก็มีแต่ออดอ้อนนั่นแหละเพลงหนุ่มเพลงนสาวก็มีแต่ออดอ้อนกันกนันนะเออมันจีบกันเพราะว่ามนะันมันเกี่ยวกันม,มันก็มีแค่นั้นเด้อ มีความจริงอยู่บ้างไหมธรรมะแปลว่าความจริงความจริงนะั้นมันควรจะไปหมกมุ่นกับเรื่องอะไรชีวิตมีเท่ากันหนะึ่งชาติเท่ากันแต่ในชาติเนี้ยเราควรจะหมกมุ่นกับเรื่องอะไรดีจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องกินเรื่องนอนเรื่องสืพันธุ์เท่านั้นหรือเนี่ยนะ้่กินกินอย่างไรทึงจะถูกต้อง นอนอย่างไรถึงจะถูกต้องอันเนี้ยเขาเรียกว่าจะคิดลึกต่อเมื่อมันมีสติต่อเมื่อปลีกวิเวกเข้าไปแล้วมันจะนึกถึงสิ่งที่เป็นความจริงเหล่านี้ขึ้นมามันจะผดขึ้นเดินจงกรมถึงบอกนะเพ่งกระสินไปทำให้สติอยู่กับกายเราเนี้มากๆนานๆในพรรษาสามเดือนเนี่ย ให้การบ้านกันไปแล้วให้มีสติอยู่กับกายเดินจงกรมนั่งสมาธิฝึกกะสินฝึกเพ่งเพ่งพิษฝึกพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ชัดเจนถ้าจะมองก็มองกันให้ทะลุปโปก่งเลยเออมองกันให้แจ่มแจ้งเลยสิ่งที่กำลังมองอยู่นี้มันคืออะไร มันเป็นอย่างไรมันเป็นอันนีจังไหมมันเที่ยงไหมมันทุกไหมมันใช่ตัวตนอะไรของเราไหมสามเดือนก็นเรียนไม่หมดแล้วโจทย์แค่เพียงสั้นๆเท่นัะเพื่อให้เอาไปทำไงเน้นที่ทำนะในภรรษาเนี่ยเน้นที่ทำ จะไม่ค่อยเน้นที่เทศอะฟังเทศไว้นานนะอีกสามเดือนนี้จะเอาไปทําอย่างเดียวะดูดิเป็นยังไงจดจ่ออยู่ตรงทำนะั่นแหะให้มันจริงจังขึ้นมาสตินะอ่ะเอาละมีมนเชิญตามอัธยาศัย